ในเรื่อง เอส อี โอ ก็น่าจะพอรู้จักบ้างอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่า ไม่ใช่หลายๆคนอ่ะผมเห็นทุกคนอ่ะมาพร้อมกับมาหาผมด้วย question mark หนึ่งตัวอยู่บนหัว บางคนก็จะมีหลายตัวหน่อยว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ติดทำไม เอส อี โอ มันเป็นอะไรนะครับ คือจริงๆแล้วช่วงนั้นผมก็เริ่มเริ่มมาสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งด้วยเหตุผลง่ายๆเลยคือผมอยากรู้ว่า ทำไม ไอ้การที่เว็บจะขึ้นไปติดอยู่บนหน้าของ Google อ่ะ มันขึ้นไปได้ยังไง ผมเริ่มต้นจากจุดแค่นี้เองแล้วผมก็มาทดลองไปเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่ผมลองอะไรไปผมก็จะมาเขียนบล็อก เขียนลงไปเขียนลงไปแล้วก็ลองเขียนลงไปซึ่ง เท่าที่ลองมา มัน เอส อี โอ นี่มันต้องลองทั้งด้านมืดด้านสว่างใช่ไหมพี่
ผมไม่เคยฮะ
ผมเทา ผมของของผมนี่จะเป็น ผมจะไม่ค่อยเทาอ่ะผมจะถ้าไม่ดำก็ขาวเลย
ฮะ White Hat กับ Black Hat ฮะหลายๆคนอาจจะ
ก็
นะฮะทุกคนทราบอยู่แล้วนะฮะ White Hat แต่ว่าวันนี้คุณสุธีจะมาเฉยเฉลยเรื่อง Black Hat
Black Hat โอ้โหพี่ พี่พี่บีบคอผมขนาดนี้เลยเหรอไม่แล้ว คือจริงๆแล้วเรื่องเรื่อง Black Hat เนี่ย เอ่อ หลายๆคนหลายๆครั้งเหมือนกัน พอผมแนะนำอะไรไป ก็จะเริ่ม ทำในอย่างที่ เกินกว่าที่แนะนำไปนิดนึง แล้วก็ขึ้นไปทีละนิดนึง นิดนึง หุยอันดับขึ้นแล้วใส่ลงไป keyword เข้าไปอีกนิดนึง เฮ้มีผลใส่เข้าไปอีกนิดนึงนิดนึงใส่ไปเรื่อยๆด้านมืดมันเย้ายวนเสมอครับ สุดท้ายแล้วดำมืดไม่รู้ตัววันดีคืนดีมาถึง เฮ้ยทำไงดีโดนโดนแบนไปแล้ว ทำอะไรไปบ้างล่ะไม่รู้อ้าวชิบหายแล้ว แล้ว ผมจะช่วยอย่างไรได้ในเมื่อ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปบ้างนะครับอย่างหนึ่งคือที่ที่จะแนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นกับการทำ เอส อี โอ ใหม่ๆทำจะทำ เอส อี โอ ใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ จดบันทึกและจำมันไว้ ว่าคุณทำอะไรไปที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่จดก็ตามแต่ขอให้จำไว้ให้ได้ว่าทำอะไรลงไปบ้างนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะรู้ทันทีว่าถ้าคุณทำอันนี้ อันดับขยับ ทำอันนี้อันดับร่วง ทำแบบนี้อินเด็กซ์หายเพราะฉะนั้นคุณจะมีมาตรฐานของคุณแล้วว่า ต่อไปคุณจะแหย่ขาข้างไหน จะแหย่ขาเข้า ด้านเงามืดทะมึนทึมหรือว่าคุณจะแหย่ขาเข้าด้านสว่าง นะครับ เพราะจริงๆแล้วคือถ้าถ้าพูดถึงเรื่อง เอส อี โอ เนี่ย ด้านด้านมืด มัน มันมาเร็วทำเงินเร็วนะครับแล้วไปเร็วใช่อย่างที่พี่
มาเร็วเคลมเร็ว
ไปเร็วครับแล้วไปแล้วบางทีไปแล้วไม่กลับด้วยครับ ไปแล้วไปเลย
อ่าทีนี้มันมีหนึ่งคำถามนะฮะจากข้างล่างบอกว่าทำยังไงถึงจะเป็น authority นะพูดกันเหลือเกิน แล้วเป็น authority แล้วมันจะอันดับขึ้นดีจริงหรือเปล่า
เอ่อ ในการที่เราจะเป็น authority เนี่ยหนึ่งคือ scope ของเนื้อหาที่เราเขียนในตัวเว็บไซต์หรือในรูปแบบที่เราเขียนนะครับมันควรจะพูดถึงเรื่องนั้นจริงๆตลอด เพราะว่าคือ Google มันจะมีอัลกอริทึมของเอ่อเขาเรียกว่าคือมันเพิ่งไปซื้อมาใหม่เลยเมื่อเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ อัลกอริทึมตัวนี้มันเอาไว้หาสมมติว่า เอ่อถ้าคนพูดถึงเรื่อง เอส อี โอ เขาจะต้องพูดถึงเรื่องของ keyword อะไรบ้าง นะครับอย่าง เอส อี โอ Google Yahoo Bot นะครับอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือคนปกติที่เขาพูดถึง แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ปกติล่ะเป็นอย่างเว็บปั่น รู้จักกันดีใช่ไหมครับเว็บปั่น มันจะมี pattern ของ keyword ของมันอยู่ มันจะพูดแต่เรื่อง เอส อี โอ และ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  เอส อี โอ เพราะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับ Google บอกโอ้โหคนบ้าอะไรเขียนคำเดียวอยู่ยี่สิบบรรทัด คำเดียวอยู่ทุก paragraph คำเดียวอยู่ทุกที่ไม่มีคำอื่นเลย นั่นแหละครับคือ Google มันก็เริ่มจับทางแล้วว่า เอ๊ะคุณกำลังมุ่งเป้าอะไรผิดปกติหรือเปล่าคุณคือมนุษย์จริงหรือไม่ คุณคือคนมาเขียนเพื่อให้คนอ่านหรือให้ Google อ่านหรือให้บอทอ่าน เพราะนั้นรูปแบบของการเขียนคือทำให้เป็นปกติมนุษย์มนาเขา คือเขียนใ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 นสิ่งที่เราเข้าใจ ทำหน้าเว็บให้เป็นสำหรับ เอ่อสำหรับบอท ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราเริ่ม เข้าไป ทำให้เอ่อความรู้สึกของ Google คิดคิดว่าเราเป็นเป็นบอทเป็นไม่ดีเป็นสิ่งอะไรตรงนี้อะไรแล้วเนี่ย ความที่เป็น authority เนี่ยมันจะลดลงเพราะอะไรเพราะว่า Google บอกว่า content is king สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำ เอส อี โอ ติดอันดับหนึ่ง คุณจะทำ อะไรก็แล้วแต่ติดอันดับหนึ่งแต่คนที่ซื้อ product ของคุณคือคนไม่ใช่บอท ถูกต้องไหมครับหลายครั้งที่เราจะมองว่าเฮ้ย เอส อี โอ มันคือวิธีการเรียก traffic เรียก traffic เข้ามาถามว่า ผมเคยตั้งคำถามกับหลายๆคนกลับไปว่าสุดท้ายแล้วไอ้ traffic ที่คุณได้เข้ามา คุณได้เข้ามาเป็นหมื่นได้เข้ามาเป็นแสนแต่ถามว่าคุณขายได้หรือไม่ คุณขายได้เท่าไหร่คุณลงทุนไป submit เว็บลิงก์ต่างๆไปแลกลิงก์เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแต่สุดท้ายแล้วคือมันขายไม่ได้อะ ในเมื่อมันขายไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมาหาทางอื่นนะครับเพราะหลายๆครั้งที่จะเจอ เจอคนมาปรึกษาเหมือนกันอย่างเช่นในกรณีที่ว่าเฮ้ยเขาทำ เอส อี โอ แล้วติดอันดับหนึ่งแล้วทำไมเขาขายไม่ได้ เพราะอะไรเพราะคนเข้ามาแล้ว ฉันอยากจะได้ product เนี่ยฉันต้องไปซื้อตรงไหน เพราะว่าเขาเขียนอะไรคือ rewrite content อะไรเขียนสำหรับ เอส อี โอ ดีหมด แต่มันไม่ดีสำหรับ user ที่จะคลิกไปซื้อ หรือจะจิ้มไปซื้อ ปุ่ม Buy Now ไม่มีให้ ไม่มีช่องทางที่จะติดต่อให้ให้ user ไปซื้อเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน รวมถึงการเป็น authority เนี่ยมันหมายถึงว่า หนึ่งคุณต้องมีมีมีลิงก์จากจากในส่วนของเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานั้นๆมาที่คุณเยอะแยะเสมอ นะครับเสมอในที่นี้คือเสมอในลักษณะที่เป็นปกติมนุษย์ ไม่ใช่ผิดปกติมนุษย์ ผิดปกติมนุษย์คืออะไรคือวันดีคืนดีคุณมีลิงก์เข้ามาหาคุณวันนี้ สิบลิงก์พรุ่งนี้ร้อย วันที่สามสองหมื่นวันที่ห้าแสนหนึ่งวันที่ ถัดไปมีสองล้าน Google ก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มนุษย์มนาเขาสามารถที่จะสร้างลิงก์ปกติแบบนั้นกันแล้วที่มีอยู่ลิงก์เดียวเข้ามาที่หน้าเว็บทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของลิงก์ ที่ที่ที่เห็นผลดีที่สุดก็น่าจะเป็นในกรณีของ ที่ทุกวันนี้เราก็ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมพี่ไอ้ global warming เนี่ย
น่าจะ
น่าจะจำมาได้ดี
น่าจะจำกันได้ดีนะฮะ มีถ้าใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีตอนที่เรากำลังแข่ง เอส อี โอ Contest นะฮะ จริงๆกระแสนี้มันเมื่อปี
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด นะฮะเราแข่งกันในหัวข้อ Global Warming สองพันเจ็ด
awareness
Awareness สองพันเจ็ด ชิงรถนะฮะ ซีตรองฮะ
ซีตรอง
อันนี้เขาคือทั่วโลกแข่ง พวกเราก็เข้าแข่งด้วย นะฮะใครทำได้สูงสุดนะ
เอ่อ
ของไทยนะฮะ
ของไทย บอยมั้งครับเออบอย
คุณบอยฮะคุณบอยแต่ว่าก็คือไม่ติดฝุ่นของเมืองนอกครับ เพราะตอนนั้นพวกเราก็อาจจะยังเริ่มเริ่มเนาะยัง
ใช่ครับเราเราไม่รู้อะไรเท่าไหร่
ยังไม่รู้อะไรนะครับ จริงๆผมจะเล่าให้ฟังในทริคตรงนี้พอไปไปมาเราก็จะรู้ว่าอันที่หนึ่งก็คือถ้าเราจะหวัง traffic จากเมืองนอกนะฮะ มีน้องมาถามว่าทำไมจะหวัง traffic จากเมืองนอกได้เพราะว่าตอนนี้ Google มัน localize มากถ้าเว็บอยู่ในเมืองไทยมันจะให้คะแนนเฉพาะใน จุด co จุด th นะแล้วก็คนเข้าหาจากเมืองไทย นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหวังอย่าง AdSense เนี่ยคลิกเมืองไทยนี่ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญไปนะฮะ รับไปอิ่มเลยแสนคนเข้า
แต่คนเข้า
สองร้อยบาท ตาย เทียบกับเมืองนอกครับบางทีคลิกละหนึ่งเหรียญคลิกละสองเหรียญทำยังไงถึงจะได้ตรงนั้น ก็หนึ่งเลยผมบอกเลย ไม่ไม่ไม่ความลับอะไรเลยนะฮะหนึ่งโดเมนจด ก็เป็น international อันที่สอง rewrite content โดยคนฝรั่งไม่ใช่คนไทย เขียนให้มันเหมือนฝรั่ง อันที่สามคือ host ที่เมืองนอก อันที่สี่ name server เมืองนอก อันที่ห้าลิงก์มาจากเมืองนอก